มันห้าปีเนาะ มันยาวนาน เขาสู้มาตลอดอยู่แล้ว พี่เมฆจะแบบคิดถึงครอบครัวตลอด แล้วพี่เมฆก็บอกว่าเออเนี่ยสู้เพื่อพี่นะ พี่ก็เลยบอกว่า ให้สู้ให้ถึงที่สุด แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหว <laughs> ถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยพี่ก็พักนะ พี่เมฆเขาเข้าโรงพยาบาลล่าสุดวันที่สิบแปดอะค่ะ คือแต่ก่อนหน้านั้นอะคือวันที่สิบห้าเนี่ยแกก็แบบ เหมือนแบบน้องน้องเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เมฆหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งช่วงที่พี่ออกไปรับเละรับเด็ก แล้วพี่ก็รีบกลับบ้าน พอกลับไปถึงเนี่ย พี่น้องเขาก็แบบ กระตุ้นให้ฟื้นก่อน ตอนแรกพี่ก็ยังแบบ คิดว่าเขาอาจจะแค่แบบค้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อแต่พอหลังจากวันนั้นปุ๊บอะเขาก็แปลกไปอะไรเงี้ย คือเขาก็จะเรียกหอมตลอดเวลา แล้วก็บอกรักบอกรักบอกว่า เขารักนะรักนะอะไรเงี้ย แล้วก็ เออ เรียกหอมตลอดเวลา แล้วเขาก็ ทำอย่างเงี้ยอยู่สองสามวัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากเลย พี่ก็เลยคิดว่าเขาเหนื่อยจากแผล นึกว่าเขาเหนื่อยจาก เอ่อ เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนาะ ที่ไปให้น้ำเกลือ นึกว่าเขาเพลีย พี่ก็บอกให้เขานอน เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็นอน แล้ววันที่สิบแปด จู่ๆเขาก็มีอาการเกร็ง แล้วพี่ก็เรียกฉุกเฉิน หลังจากวันนั้นพี่ก็กับเขาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เขาก็ไม่มีสติอีกเลย สังหรณ์เหมือนกันค่ะ ว่าแบบมันผิดปกติ เพราะว่าปกติพี่เมฆไม่เคยบ่นเหนื่อย อืม พี่เมฆจะพูดกับพี่เสมอว่าให้สู้ไปด้วยกันนะ สู้อีกนิดเดียวก็จะหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็ใจไม่ดีแล้วค่ะ อืม แต่ก็เราก็ไม่คิดว่าเขาจะไป คือแค่ใจไม่ดี คิดว่าเขาคงแบบ อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ย อืม พี่เมฆอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาดี ดีขึ้นช่วงหนึ่ง แล้วเขาก็ เอ่อ เหมือนมีแผลเยอะ เขาก็เลยไปให้ ให้เลือดกับให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลสายไหมเนาะ ตอนคืนแรกที่เขาไปอ่ะ เขา เขา เขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนบอกให้เขาอะรูดออกให้หมด เอาออกให้หมด ใช่ แล้วเขาก็เลยไปรูดผิวหนังตัวเองออกหมดเลย ขาแขนแบบเป็นแผลเต็มไปหมดเลย แล้วก็ พี่อ่ะตื่นขึ้นพี่นึกว่าเขาแบบ เป็นอะไร เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว พี่ก็เฝ้าเขา พอเดินไปดูปุ๊บเลือดท่วมเตียงเลย พี่ก็เรียกพยาบาลเข้ามาดู ปรากฏว่าถุงที่ให้เลือดเนี่ย ก็ถูกดึงออกหมด แล้วเขาก็บอก เขาก็พอมีสติเขาบอกเขาขอโทษ แล้วเขาก็ยังหัวเราะอะไร เขาบอกเขาฝัน เขาฝันว่ามีคนบอกให้เขารูดออกให้หมด เขาก็เลยรูดออกให้หมด หลังจากวันนั้นมาเขาก็เป็นแผลทั้งตัวเลยค่ะ เมื่อคืนนี้มันเกิดจาก เอ่อ ตอนแรกเขาประเมินว่ามันมีการติดเชื้อใน ในกระแสเลือด เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเขา สามสิบหก องศาตลอด แล้วก็ เอ่อ ความดันเขาตก หัวใจเขาเต้นช้าลง แล้วก็น้ำเริ่มท่วมปอด แต่ว่าด้วยความที่ความดันเขาตกเนี่ย มันไม่สามารถ เอ่อ รีดน้ำออกจากปอดได้ อืม มันเป็นภาวะที่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปล่อย พี่ก็อยู่กับเขาทั้งวันเมื่อวาน อืม อยู่จนเขาไป หมอก็ให้พี่เข้าไปคุยอ่ะ พี่ก็บอกกับเขาว่าให้เขาสู้ แต่ถ้าสู้จนแบบ มันห้าปีเนาะ มันยาวนาน เขาสู้มาตลอดอยู่แล้ว พี่เมฆก็สู้มากเลย แล้วก็พี่เมฆก็จะแบบคิดถึงครอบครัวตลอด แล้วพี่เมฆก็บอกว่า เออเนี่ยสู้เพื่อพี่นะ พี่ก็เลยบอกว่า เออให้สู้ให้ถึงที่สุด แต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหว <laughs> ถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยพี่ก็พักนะ อืม พูดค่ะ บอกว่าถ้า ถ้าไม่ไหวก็ ก็พอแล้ว ก็วันเมื่อวานนี้คุณหมอบอกพี่ บอกตั้งแต่เช้าค่ะ ว่าอาการนี้มันเสี่ยง มันอันตรายมาก แล้วก็พี่ทำเรื่องจะส่งตัวไปจุฬาเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ความดันเขาตกลงเรื่อยๆ มันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ได้ แล้วทางนู้นก็ไม่กล้ารับ ทางนี้ก็ไม่กล้าส่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมัน มันเกิดจากอาการของเขามัน มันแย่ลงอะไรเงี้ย อืม พี่ก็เลยเริ่มแบบ แล้วพี่เห็นเขา เขาเหนื่อยด้วยแหละ ร่างกายเขา เขากระตุกตลอดอะไรเงี้ย อืม เพิ่งมาเป็นช่วงหลังอะค่ะ เพราะว่าช่วงหลังเขาเจ็บมาก เขาเจ็บแล้วเขาเหนื่อย แล้วเรารู้สึกว่า เรารักเขานะ รัก รักแบบเราทำให้เขาได้ทุกอย่าง อืม พอวันที่มัน มัน มันทรมานมากๆอะ เราก็รู้ว่าเขา เขายังห่วงเราอยู่ อืม พี่ก็ต้องเป็นคนบอกเขาว่า พี่ไหว เขาจะถามตลอดว่าแบบ เออ พี่ไหวไหม เอ่อ ดูแลในบ้านคือแบบทุกอย่างมันคือภาระของพี่มาตลอดเนาะ เขาก็ถามพี่เสมออะไรเงี้ย เออ พี่ว่าที่เขาฝืนเพราะเขากลัวพี่ไม่ไหว แต่พอหลังๆพอพี่บอกเขา พอพี่ออกสื่อบ่อยว่าพี่ไหว พี่ทำได้อะไรเงี้ย อืม ไม่ต้องห่วงเขาก็คงหมดห่วง อืม อืม ไม่ต้องห่วงแล้ว ขอให้แบบไปภพภูมิที่ดี พี่เมฆทำดีที่สุดแล้ว พี่เมฆอดทนเพื่อครอบครัวมาเยอะมาก เป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูก แล้วก็พี่เมฆสร้างเป้าหมายให้ลูกตลอดเวลา ก็จากวันนี้ไป สิ่งที่พี่เมฆแบบต้องการพี่จะสานต่อ อืม พี่ก็จะทำทุกอย่างให้ลูกพี่ดีที่สุดอะค่ะ ในฐานะแม่คนหนึ่ง ในฐานะเมีย ในฐานะแม่ จากวันนี้ไปพี่ก็จะทำทุกอย่าง ก่อนที่เขาจะมีอาการหนักพี่วางแผนเปิดบริษัทเพิ่ม เราก็คุยธุรกิจเพิ่มไปแล้ว เราก็คือเริ่มมีการดิวกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทใหม่ก็เปิดแล้วด้วย เปิดแล้ว แล้วกำลังจะแบบไปเปิดบัญชีจะทำนู่นทำนี่ แล้วเขาก็มาทรุด ด้วยความที่พี่เมฆเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อก่อนเขาเคยหาเงินได้เนอะ พอวันที่เขาป่วยแล้วเขาหาไม่ได้เขาเครียดมาก อืม อย่างที่บอกเขาไปหยิบยืมเพื่อนมั่งพี่น้องมั่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาคิดว่าเขาต้องรับผิดชอบ จนวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพี่ก็ให้เขา take action ของเขาจนจนที่สุดแล้ว แล้วพี่ก็บอกเขาว่า เดี๋ยวพี่รับต่อเอง พี่ก็เริ่มทำจริงๆพี่ก็เป็น back ให้เขามาตลอดแหละ แต่พอเขาเริ่ม เหนื่อยเนอะเราก็เข้ามาทำด้านหน้าแทน แล้วเราอะไรที่เอ่อเขาเคยทำไว้พี่ก็ทำต่อ แล้วพี่ก็ทำเพิ่ม เพื่อที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอยู่แล้ว แต่ในส่วนของเขาอะเขาก็มองว่าเอ่อเขาก็ได้คุยกับพี่หนุ่มเนาะ แล้วพี่หนุ่มเขาก็เลยบอกว่าเอ่อในการเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะเขารู้ว่าพี่เมฆอะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ายาและค่ารักษาตัว ซึ่งบางคนบอกค่ายาพี่เมฆไม่ได้แพง แต่ค่าดูแลเขาอะแพง เพราะด้วยความที่เขามีแผลทั้งตัว ทุกอย่างของเขาต้องพลาสเตอร์หมด ดังนั้นถ้าใครเคยไปสัมภาษณ์พี่ที่บ้านก็จะเห็นอุปกรณ์ของเขาค่อนข้างเยอะ คืออุปกรณ์ของเขาคือค่าใช้จ่าย ซึ่งคนที่รู้คือคนใกล้ตัวพี่หนุ่ม พี่ไปหรือเพื่อนๆสนิทที่เคยมาบ้านเขาก็จะรู้ว่ามันหนัก เอ่อ ซึ่งพี่เมฆอ่ะพี่ไม่เคยให้รับรู้รายจ่าย แต่พอเขาเริ่มมารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมีความเครียด พี่หนุ่มเขาก็เลยหาทางออกว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่แบบจะช่วยพี่เมฆรักษาตัว พอพี่เมฆเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลเอกชนเนาะค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วอะ พอมันขึ้นหลักแสนปุ๊บพี่เมฆก็จะเริ่มแบบเครียด พี่พี่หนุ่มก็เลยบอกเอ้ยไม่ต้องเครียดหรอกเพราะงานคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจัดมาก็มา support นู่นนี่นั่นเขาเข้าโรงพยาบาลไปทั้งหมดสามรอบอะค่ะก็ยังจัดปกติค่ะยังจัดปกติอยู่แต่ก็หลังจากที่เสร็จพิธีของพี่เมฆเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาขอบคุณเพื่อนๆในวงการบันเทิงเสมอค่ะ พี่เมฆอะ อืมเอาจริงๆคือถ้าไม่ป่วยเขาก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้อืมเพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยระวังด้วยคือเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดแต่เขาเป็นคนจริงใจมากนะคะ จริงๆเนี่ยบางทีเจตนาการพูดของพี่เมฆกับคนฟังอาจจะไม่ได้แบบ ชอบใจแต่พี่เมฆพูดเสมอว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ดีเลยณวันนี้ พี่ขอให้แฟนคลับทุกคนที่ฟังอยู่อโหสิกรรมให้พี่เมฆเนาะ พี่เมฆอ่ะ เขาอยากอโหสิกรรมด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ก่อนเขาจะล้มอ่ะเขาก็พูดกับพี่เนาะเขาจะสัมภาษณ์ เอ่อวันเนี้ยพี่ก็เป็นตัวแทนเขา ขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆไปแทงใจ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆมันทำให้แบบบั่นทอนแต่จริงๆแล้วอะ เพื่อนพี่เมฆทุกคนที่รู้จักพี่เมฆเนาะถ้าพี่เมฆไม่ ไม่ดีในในในระดับที่เพื่อนรักได้อะก็คงไม่มีใครร่วมมือกันจัดเนาะคอนเสิร์ต เอ่อ พี่เมฆเขาอยากจะขอบคุณศิลปินทุกคนที่ร่วมมาในวันนั้นด้วยนะคะเขาอยากเขาจริงๆอ่ะเขาบอกกับ พี่น้องทุกคนเลยว่าเขาจะไปคอนเสิร์ต แล้วพี่ก็บอกเขาสภาพนี้มันไปไม่ได้แต่เขาก็ยังแบบจะถามหมอว่าเขาจะไหวไหมเขาจะฟื้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่ทำเต็มที่แล้วอะค่ะแล้วพี่ก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่ทำมันทำให้เขาไปได้อย่างสงบ อืม เพราะเราก็สร้างกำลังใจมาตลอดเราก็พยายามสร้างพลังบวกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้แบบหลายๆคนที่ท้ออะมีกำลังใจพี่เมฆพูดเสมอว่าสังคมสมัยเนี้ย มันบั่นทอน แล้ว คน หลายๆคนก็ท้อ เขาก็เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ไม่ท้อแล้วเขาสู้ แล้วพี่ก็อยากให้ คนรักสมัยใหม่อ่ะคิดให้ให้ให้เหมือนกันก็คือว่า เวลาเวลามันตกมันล้มอ่ะแล้วอยู่เคียงข้างกันเวลามีความสุขก็ต้องย้อนกลับไปคิดว่าไอ้ช่วงที่เราทุกข์อ่ะ มันมันขนาดไหน แล้วก็ ความรักที่ฉาบฉวยอ่ะพี่ว่ามันมันอยู่ไม่แน่นไงคะอืม ดังนั้นถ้าเกิดแบบหลายๆคนเห็นพี่กับพี่เมฆเป็นตัวอย่างพี่ก็อยากจะบอกว่า มันคุ้มเพราะมันเป็นความสุขทางใจแล้วมันส่งต่อไปถึงลูกด้วยลูกก็รับรู้อืมพี่จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาอะค่ะไม่ต้องกลัวในเรื่องการศึกษาก็ดีในเรื่องชีวิตพี่จะทำเต็มที่เหมือนสมัยที่พี่เมฆอยู่ เอ่อพี่จะทำให้มากกว่าเดิมอืมพี่จะทำให้มากกว่าเดิมแล้วก็จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาดังนั้นพี่อยากให้เขาเข้มแข็งอืมเพราะว่าสิ่งที่พ่อเขาปูไว้อะพี่เชื่อว่า เขาเห็นแล้วก็ เขาจะเข้าใจครอบครัวอืม ค่ะ เมื่อเช้าค่ะเขาถามแต่เขาคงพอรู้แล้วเพราะว่าเขาเห็นพ่อเขาอาการ ทรุดลงน้องมาร์คก็จะถามว่า ทำไมป๊าอาการแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจนพอมา เอ่อพี่เมฆเสีย พี่ก็บอกกับเขาเขาก็ อึ้งไปแป๊บหนึ่งแต่เขาก็เสียใจแหละพี่ก็รู้ว่าเขาก็เสียใจ เขาก็ไม่กินเลยนะ น้องมาร์กอะตั้งแต่เมื่อ เมื่อเมื่อเช้าปกติเขาจะเป็นคนแบบทานเยอะนะเขาก็ไม่กินจนถึงตอนนี้เขาก็พยายามเข้มแข็งแหละอืมเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นแบบ หลักแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม น้องแมมอ่ะเขาดูแลพี่เมฆตั้งแต่พี่เมฆป่วยปีแรกเลยคอยเช็ดแผลคอยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาจะเริ่มเขาจะเรียนรู้เขาจะรู้จากการดูแลแล้วเขาก็บอกพ่อเขาเสมอว่าเขาอยากเป็นนักแสดงพ่อเขาก็จะบอกเดี๋ยวป้าหายแล้วป้าสอนอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเขาจะพูดคุยกันตลอดเวลาค่ะดังนั้น น้องแมมเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่อืม เขาก็เลยจะจะเข้าใจแต่ว่าเด็กมันมีความเสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาโตแล้วเขารู้แล้วอะค่ะเอาตรงๆพี่ไหวเป็นช่วงๆอะ พอพี่คิดถึงเรื่องที่แบบ พอพี่คิดถึงพี่เมฆอะ พี่ก็ไม่ไหว แต่พอพี่มองไปที่ครอบครัวมันก็ต้องไหวไงอืม จริงๆพี่ไม่ได้เก่งเลยนะเออไม่ได้เก่งพี่อยากจะปล่อยโฮพี่อยากจะแบบ อยากจะกอดศพเขาไว้ อยากจะอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่พี่รู้ว่ามันจะยิ่งทำให้คน รอบตัวเขาพี่น้องเขา แม่เขา ลูกๆมีความเครียด รวมไปถึงพ่อแม่พี่ ที่เขาก็กลัวว่า เพราะว่า ห้าปีที่เขาป่วยพี่ไม่เคยห่างเขาเลย พ่อแม่พี่เขาก็จะกลัวกลัวพี่จะแบบ จะไปตามเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าบอกตรงนี้เลยป๊ามาไม่ต้องกลัวเอ๋ไม่ไปตามพี่เมฆหรอก <laughs> เพราะเอ๋มีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกอยู่เอ๋จะ ดันลูกให้ไปดีที่สุดน้องมาร์คมีเรียนร้องเพลงกับเอ่อ พี่เก่งทัชยะอยู่แล้วอะค่ะเออแกเรียนกับพี่เก่งอยู่แล้วแล้วก็เอ่อพยายาม ไปคอนเสิร์ตการกุศลบ้างอะไรบ้างคือพี่เก่งเขาก็จะมี plan ของเขาอยู่แล้วแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนี้น้องมาร์คก็จะร่วมร้องเพลงด้วยอืมค่ะส่วนของน้องแมมเนี่ยเขาอยากเรียนการแสดงพี่ก็ว่าเอ่อพี่จะหาที่เรียนการแสดงที่ดีๆแล้วก็เหมาะกับน้องแมมน้องเมิร์ดอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะให้เขาเรียนการแสดงค่ะอืม